โอ้โหแก่นอุบลวันไอ้ไฟไฟต์นี้นี่น้ำหนักเท่าไหร่
ร้อยสิบสามครับ
ไอ้ตอนที่แพ้เขาน้ำหนักเท่าไหร่
ร้อยสิบสองร้อยสิบสามครับ
อ๋อก็คือเราต่อน้ำหนักให้ปอนด์หนึ่ง
วันหนึ่งครับ
ต่อน้ำหนักให้ปอนด์หนึ่งวันนั้นนี่แพ้ยังไง
ก็
ยังไม่ยัง
จำได้ไหมจำได้ไหม
จะแพ้
แบบไหนแพ้ยังไง
ซูสีกันครับ
แพ้สูสีใช่ไหม
ก็ ครับผมก็เขาได้เดินครับ
อ๋อ
ช่วงปลายยกนะครับ
แล้วทีนี้ไฟต์นี้ล่ะเราเรามาชนะเขายังไงเมื่อกี้เนี่ย
ก็ไล่หมัดครับ
ได้หมัด
หายคาใจเลยมาจากไฟต์ที่แล้ว
ครับก็ให้
ตอนกรรมการที่เราต่อยเขานับนับไอ้ช็อตแรกนี่ที่กรรมการไม่นับเรารู้สึกไง
ก็น่าจะก็ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรตอนนั้นหมัดหมัดไหนหมัดไหน
อืม หมัดซ้าย
หมัดซ้ายครับ
หมัดท้ายทิ้งลงไปเลย
ครับ
เขาพอจะได้จังหวัดนั้นนี่เราเรามั่นใจไหมก่อนก่อนน็อกนี่เราเราเริ่มมั่นใจไหมเราได้หมัดหมัดแรกอะ
ก็เริ่มเริ่มมั่นใจอยู่ครับ
เริ่มมั่นใจ
ครับผม
หมัดนั้นนี่คือหมัดไหนนะยกยกไหน
ยกยกสองครับ
ยกสองใช่ไหม
ครับ
หลังจากยกสองวันนี้เริ่มมั่นใจละ
ก็เริ่มมั่นใจขึ้นเยอะครับ
โอ้ยกสามเราคิดว่าเราจะน็อกเขาได้ไหมนี่
ก็น่าจะได้ครับเพราะน้องเขาก็ดูเขาก็ผ่อนลงแล้วครับ
ดูเขายังไม่ฟื้นใช่ไหมครับดูเขาโดนหมัดแล้วก็ยังไม่ไม่ฟื้นดีใช่ไหม
เขาดู ดูดูช้าดู
ใช่ครับ ก็ยังก็ยังมีอาการอยู่ครับ
มีอาการอ๋อคือรู้เลยว่า คือคือเรารู้เลยว่าเรามีโอกาสเราต้องทิ่มหมัด
ใช่
เข้าไป
ใช่ครับ
น็อกเอ้ามีเขาร้อยเหรอ
สองร้อยหลังจากได้นับใช่ไหม
ฮะ เหรอเอ้า
ครับผม
กะเอาไม้ไม้มวยไทยเลย
เอ้าแล้วแล้วเราไปฝึกมาจากไหนเขาลอยเนี่ย
ก็
ฮะ
ก็ไม่รู้ครับ
ฮะ
มันขึ้นไปเองครับ
ไม่ปกติเราไม่เคยมีเขาลอยมีจระเข้ฟาดหางมีอะไรพวกนี้นะ
ที่ด้านนู้นเป็นดินเมื่อกี้
เออเหรอ
ใช่
โอ้โหแสดง
โชว์พลัง
แสดงว่าเราซ้อมมาโดยเฉพาะเลยใช่ไหมไฟต์นี้
กะ
ก็ซ้อมก็มีบ้าง
สองเด้งเลยเราเอารางวัลพิเศษด้วยแต่ว่า
มีบ้างเลย
ครับ
แก้มือได้แบบสวยสดงดงามเลย
เออแต่ว่าเขาลงด้วยหมัดใช่ไหมล่ะ
ครับ
หมัดไหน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 
ใช่ครับ หมัดซ้ายครับ
หมัดซ้ายหมัดซ้ายทิ่มไปยังไงเอาลองลองทิ่มมาดิเอาลองลองทิ่มดูทิ่มไงทิ่มไง
แรงหน่อยแรงหน่อยแรงหน่อย้
โอ เอาพอพอแล้วพอแล้ว
แรงแรง
นี่เมื่อกี้เขาโดนกามนะโอ้ขนาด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 สุยสุยๆนะโอ้เพชรเดี๋ยวเอาตายเลยเอาพี่ตายเลยเนี่ย แล้วโอ้ยวันนี้เอาเงี้ยวันนี้ล้างแค้นได้แล้ววันนี้ขอบคุณใครแล้วก็มอบชัยชนะให้ใครบ้างเนี่ยเอา
ครับก็ขอบคุณ
อ่า
FC ทุกคนแล้วก็แฟนคลับทุกคนครับ ไฟต์นี้ก็แจ้งเกิดได้นะครับ
โอ้โหแจ้งเกิดด้วยนะแพ้มากี่ครั้งถามถามเบา
ครับ
สามครั้งนะ
สี่ครั้งครับ
ๆสี่ครั้งเลยเหรออ๋อมันต้องมีวันของเราเนาะน้องนะใช่ไหมมีวันแพ้แล้วก็ต้องมีวันชนะนะ
ใช่ครับใช่ครับครับผม ครับผม
ใช่ไหมวันนี้เราทำสำเร็จแล้ว วันนี้ได้อาชีพเท่าไหร่อะ
ครับผม ก็น่าจะหลายหลายหลายหมื่นครับ
เท่าไหร่ หลายหมื่นโอ้โหได้ไม่เห็นบอกเลย <laughs> หลายหมื่นเลยใช่ไหม
ครับ
อาชีพก่อนชกนะใช่ไหม
ใช่ครับ
อาชีพก่อนชกใช่ไหม
ครับ
จากใครบ้างนี่มี
จากนาบุตรก็
อ่า เอามาไหมแบบวันนี้
วันนี้ไม่ไม่ไม่ได้มาครับ
เออไม่มานี่ ไม่มาแต่ว่าอาชีพก่อนก่อนชกแล้ว
ครับ
โอ้โห
ก็ทีมงานเยอะอยู่ครับ
โอ้ เอาเอาเอายินดีด้วยแล้วกันเนาะ
ครับผมครับ
วันนี้ฝากถึงใครบ้างครับน้อง
เอา อ่า
ครับก็ฝากขอบคุณทุกคนด้วยครับ ที่ยังยังติดตามและเป็นกำลังใจให้ผมตลอดครับ
อ่า อ่า อ่า
ครับเอ่อวันนี้ก็ชชนะเลยครับ
โอ
ครับก็ยินดีด้วยครับน้องครับผมครับ
้ เอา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 เอ้ยถามอีกเรื่องอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ยี่สิบสี่ครับ
อ๋อยี่สิบสี่ปีไม่เยอะไม่เยอะ.